ก็คือแม่เฮ็ดขาย ขายดีเนาะจ้า เราต้องคั่วแบบนี้ละก่อน คั่วไม้พะโล้ คั่วให้หอมหอม ถ้าว่าหอมแล้วเด้ ฮากผักชีหอม สุกแด่แล้ว เราก็จั่งค่อยเอามาใส่อันนี้เนาะจ้ะเนาะ เราก็ยังค่อยเอามาใส่กับ กับที่ไอ้หมู หมูที่หมักไว้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือ คือเหลืองแล้วเนาะจ้ะเนาะ เม็ดผักชีก็คือเหลืองแล้ว เหลืองแล้วเราก็ต้องเอาตักเอาเม็ดผักชีมาตำก่อนเนาะจ้ะ มาโขลก มาโขลกใส่ครกเนาะ เอา เอานี้ไว้ก่อน เอานี้ไว้ก่อนก็คือเอาเม็ดผักชีมาโขลกก่อนนะจ๊ะ โขลกใส่ครก โขลกใส่ครกเลย ให้ยังแต่ตัวนี้นะจ๊ะ ให้ยังแต่ตัวนี้ไว้ เอาไว้นี่ก็มันบ่ไหม้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้โขลก โขลกป๊อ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 ก ละเอียดแล้วจ้า ละเอียดแล้วเราคือเอามาเทใส่ มาเทใส่กับนี่นะจ๊ะ มาเทใส่กับหมูหมักนะจ๊ะ เทใส่กับหมูหมัก คนให้เข้ากัน หอมจ้ะ หอมหอม เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ไม้พะโล้ก็คงสิสุกแล้วจ้ะ คงเหลืองแล้วนี่ คั่วให้มันเหลืองให้มันได้กลิ่นหอมนะจ้ะ พอได้กลิ่นหอมปั๊บเราก็คือเอาอันนี้มาเท นี่เอามาเทใส่ ใส่กับหมูนะจ้ะ สามหมู เทใส่กับสามหมู นี่จ้ะ ใส่กับสามหมูแล้ว สามหมูแล้วก็คือเอา บัดนี้เอาน้ำมัน เอาน้ำมันหยอดน้อยนึงนะจ๊ะเนาะ ก่อนเราสิเจียวกระเทียม เอากระเทียมมาเจียวก่อน ก็คือแม่ตำกระเทียมไปแล้วเนาะ เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมหอมๆนะจ๊ะเนาะ เอากระเทียมให้หอมเลย อันนี้ใส่ไฟถ่านนะจ๊ะ แม่ใส่ไฟถ่านก็บ่ทันใจปานใด คอยเฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ เจียวกระเทียมใส่เวลาน้อยนึงนะจ๊ะ เจียวกระเทียมเจียวกระเทียมให้หอมก่อน ไฟถ่านบ่ค่อยแห้งเนาะจ้ะ ถ้าไฟแก๊สมันก็ทันใจ นี่แม่ก็เลยบ่ได้ใส่แก๊ส แม่ลองอยากใส่เบิ่งถ่านเบิ่ง เพราะว่ามีถ่านมีเตาถ่านอยู่จ้า หอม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  หอมแล้วจ้าหอมแล้ว กระเทียมเหลืองแล้วจ้ากระเทียมเหลืองแล้ว พอกระเทียมเหลืองแล้วเนาะจ้า เขาก็ เขาก็เอาหมูหมูที่หมักไว้เนาะจ้าเนาะนี่แม่หมักหมูไว้เนาะนี่ เทลงเลยจ้าเทลงกระทะเลย เทลงกระทะผัดเลยจ้าบัดนี้ เทลงกระทะเขาก็ผัดบัดนี้ อืมผัดให้หอมจ้า ผัดจนกว่าว่ามันสิเหลือง จนกว่าว่ามันสิแห้งน้ำแห้งจักหน่อยนะจ้าเนาะ นี่เฮ็ดแบบนี้แหละจ้า เพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดมาแบบนี้สูตรนี้มันคือมันหอมมันดีมันแซ่บจ้ะขายก็ขายดี แม่เฮ็ดขายซุมื้อยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ นี่ เดือดแล้วจ้า จ้า งามๆเนาะนี่ นี่ เฮ็ดเบิ่งได้อจ้าเด้อบ่ผิดหวังสูตรนี้บ่ผิดหวังจ้า นี่วิธีเฮ็ดของแม่ สูตรของแม่เองนะจ้าเนาะ แม่เฮ็ดมาแต่ใดเฮ็ดมาแต่ผัดใดเนาะจ้า ขายกับข้าวมาแต่ผัดใดแม่ก็เฮ็ดแต่แบบนี้ คือขายดีจ้าขายหมดซุมื้อเด้อล่ะ แม่ก็เฮ็ดมื้อละ เจ็ดชุดแปดชุด บ่เฮ็ดหลายจ้าขายให้หมดในแลงเดียว ขายยามมื้อแลงเนาะ เฮ็ดพะโล้แด่เฮ็ดกับข้าวอย่างอื่นแด่นำจ้า เดือดแล้ว แต่เลี้ยงเขาก็เคี่ยวเนาะจ้า เคี่ยวไปจนว่ามันแห้งเนาะจนว่าน้ำมันนี่แห้งเหนียวหอมพุ่นละจ้าแล้วก็เขาก็เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่แล้วก็ต้มเลยเนาะจ้าเนาะ เพื่อนเพื่อนคงคงสิเข้าใจเนาะจ้าเนาะ พอเคี่ยวไอ้พอเจียวอันนี้เคี่ยวไอ้หมูหมูที่เขาหมักไว้แล้วเนี่ย เคี่ยวจนมันแห้งแล้วจ้าจนน้ำตาลแห้งจนว่าน้ำในนี่แห้ง ให้เหนียวหอมพุ่นละเนาะจ้าเนาะเคี่ยวให้หอม แล้วเขาก็จังค่อยเอาน้ำน้ำกินน้ำสะอาดเขานี่แหละเนาะจ้าเนาะเทลงแล้วก็ต้ม ต้มเดือดแล้วเขาก็เอาไข่ใส่เนาะจ้าไข่ที่เขาปอกไว้เนาะแล้วก็เอาไข่ใส่ จ้าแค่นี้แหละเนาะจ้าเนาะคงสิเข้าใจเนาะจ้าเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ บ่ผิดหวังจ้าบ่ผิดหวัง ดีขายดีแซ่บจ้า หอมหอมหุยหุยเลยนะจ้าเนาะหอมกลมกล่อมเข้ากัน แล้วก็รสชาติก็ซิมเบิ่งเอาเนาะจ้ามักแบบใดมักหวานหลายหรือหวานหน่อยเนาะจ้าอันนี้ก็แล้วแต่เฮาเนาะ นี่ก็เขียวใกล้สิแห้งแล้วนะจ้า เดี๋ยวแม่ก็เอาน้ำมาใส่ก็คือ ก็คือจบนะจ้าก็คือแล้วเนาะ จ้าแค่นี้เด้อจ้าเด้อ เอามาเบิ่งให้แม่นี่เด้อจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่นี่เด้อกดกระดิ่งติดตามให้แม่มีกำลังใจเนาะจ้าเนาะ จ้าสวัสดีจ้า